สวัสดีครับแฟนคลับช่องเลาะหมอลำกับวงการหมอลำข่าวใหม่ข่าวด่วน สะเทือนวงการต้อนรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พี่น้องนั่นก็คือพ่อวีวีระพงษ์วงศ์ศิลป์นี่เพิ่นได้ออกมาไลฟ์สดไลฟ์สดมาเว้าว่าสิเปิดวงใหม่ป๊าดคักแท้น้ออีพ่อเนาะคักคักคักยินดีนำยินดีนำเอาแต่ว่าโดยตรงวงนี้บ่แม่นวงของพ่อวีโดยตรงเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่ามันมีที่ไปที่มานั่นก็คือมีนายทุนจากขอนแก่นขอนแก่น ที่เพิ่นนับถือให้ความเคารพกับพ่อวีอยากให้พ่อวีนี่มาเบิงมาให้มาดูแลมาอีหยังต่างๆตั้งแต่ตั้งชื่อวงรับศิลปินแล้วก็ออกแบบทุกสิ่งทุกอย่างกับวงนี้แล้วก็เงินทุนว่าบ่อันพี่น้องหลายคักร้อยล้านร้อยล้านสิซื้อที่ใหม่พุ่นน่ะห้าไร่หกไร่ ติดระหว่างชุมแพเข้ามาขอนแก่นเพื่อที่สิการเดินทางไปง่ายมาง่ายเป็นลำทำนองขอนแก่นแล้วก็สิรับศิลปิน เข้ามา โดยพ่อวีบอกว่าสิเปิด วงในช่วงของ ปีหกแปด หกเก้านั่นก็คือปลายปีหกเจ็ดคือปลายปีนี้ล่ะพี่น้อง เออบ่โดนได้ว่าหกแปด หกเก้านี่ ก็คือ ปลายปีนี้หกเจ็ดนะครับเริ่มเปิดฤดูกาลของปีหกแปดนั่นก็คืออยู่ในช่วงของปีหกเจ็ด หกเก้าดังนั้นฝากแฟนคลับเด้อเอาลองไปฟังพ่อวีเว้าฮอดประเด็นนี้นะครับ
คือ พ่อวีเนี่ย
เช็คเช็คเช็ค
นะครับคิดซื้อคณะ
ทดสอบ
หมอลำเรื่องต่อก่อน ทำนองขอนแก่นนะครับ คิดลำเรื่อง ต่อกรทำนองขอนแก่นที่ไปที่มา
เช็คทดสอบเช็คหนึ่งสองสามสี่ห้า
พ่อวีก็เลยอยากว่าสุฟังว่า เงินเงินมีเงินเป็นร้อยล้าน
เสียงทดสอบจากเวทีทำการแสดงหมอลำศิลปินภูไทครับ
ครับ ที่จะทำวงหมอลำ
เช็ค one check ทดสอบเช็คเช็คเช็ค one check hello one check check
อีกคณะหนึ่ง นะครับพี่ น้อง ตอนนี้กำลังสิรวบรวม
one check hello one check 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 check
รวบรวมศิลปิน นะครับ รวบรวมศิลปินรับสมัครศิลปิน
one check hello one check
แล้ว กำลังจะ กำลังจะเริ่มตัดชุด นะครับกำลังจะเริ่มตัดชุดแดนเซอร์ นะครับแล้วก็จะเริ่มจะทำเวที นะครับเริ่มเซตเวทีแล้วก็เริ่มเซตตัดชุดออกแบบเวทีว่าเซตแบบไหนแบบไหนแบบไหนเป็นหมอลำเรื่องต่อก่อนทำนองขอนแก่นเว่าสู่พี่น้องฟังว่าห้วยพอวีเสียหมอลำอีกบอก นะครับ อันนี้ก็บอกเลยว่าอยู่ในการดูแลของพ่อ แต่ว่าบ่เป็นตัวพ่อเฮ็ดคณะกระซ้ำพ่อเฮ็ดคณะตอนนี้กำลังหา หาซื้อที่นะครับซื้อที่อยู่ที่ระหว่างชุมแพมาขอนแก่น นะครับติดถนนใหญ่ อยากได้หกไร่ ขึ้นไป อยากได้หกไร่ขึ้นไป
Check one check
จากชุมแพมาขอนแก่นนะครับติดถนนใหญ่
Check one check ฮัลโหล one check check
เสียสี อ๋อเสียงดังเกินพี่แน่
ทดสอบ ทดสอบสัญญาณไวไมโครโฟน
แล้วก็ยุยุฟังไหนกับบลู
คุณพ่อครับเช็คหนึ่งสองสามสี่
ได้เบิร์ด <coughs> ฟังทั้งนั้นก็ได้ฟังทั้งนี้ก็ได้
ห้า หกเจ็ดแปดเก้าศูนย์สวัสดีครับ
ฟังไปชุมแพฟังแม่
เช็คเช็ค check one check ฮัลโหล one check
ขอนแก่นเนี่ยก็ได้ นะครับอยากได้ทีมองนี่เพื่อว่าคนจะไปง่ายมาง่าย นะครับ แล้วจะวงหมอลำคณะนี้จะตั้งอยู่นี่ตอนนี้กำลังหาที <coughs> กำลังหาที่
Check check one check ฮัลโหล
แล้ว ตอนนี้วางวางโปรเจกต์เรียบร้อยแล้ว อ่าเวที อ่ารูปแบบฉากไฟ กะว่างเรียบร้อย แต่นี่คือจะรับสมัคร ศิลปินก็มีคนเข้ามาสมัครหลายคนแล้วแต่เราต้องอ่าคัดเกียรติคำว่าศิลปินต้องโมเมนโนเนม นะครับเราอ่าคณะนี้จะเอารอฟังนะจะเป็นคณะอะไร อ่า จะเอาคนที่มีคุณภาพ เอิ้นว่ามีคนที่มีชื่อเสียงแล้วมารวมตัวกัน มารวมตัวกัน นะครับหางเครื่องสามเซต นะครับสามเซต หางเครื่องสามเซต เอ บี ซี สามเซตตอนนี้ไม่รู้ว่าจะเอาห้าสิบ ห้าสิบ ห้าสิบหรือว่าจะเอาสี่สิบ สี่สิบ สี่สิบกำลังคุยกันอยู่ทางกำลังจะตกลงกันเป็นอ่าของ นะครับเจ้าของ วิทยาลัย
One hey hey
ชุมแพไทยเยอรมัน จีเทค แล้วก็อ่าภูเขียว จีเทค แล้วก็อ่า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 
Check ฮัลโหล one check
อันอันคอนสาร จีเทค ประมาณนี้ แหละ
hey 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 one check
<coughs> เจ้าของเนี่ย
hey
เจ้าของวิทยาลัยเนี่ยเป็นลูกไส้พ่อพี่
ฮัลโหล one check ทดสอบ
ลูกหัก
one one two one two.
เป็นลูกหัก นะครับอ่าของพี่บอสนะครับอ่าอ่าศาสตราจารย์อ่าเกรียงไกร ประเสริฐกูลนะครับอ่าก็คือเป็นเจ้าของวิทยาลัยก็คือเพิ่นจะลงเอยเรียบร้อยแล้วว่าตั้งคณะเรียบร้อยมาที่นี่คณะเนี่ยให้พ่อเป็นคนตั้งให้ นอนคิดอยู่สอง สองสามอาทิตย์เกือบเดือนคิดบ่ออกบ่รู้ว่าเสี่ยวเป็นคณะอย่าง นะครับพี่น้องจำไม่เด้อ เปิดฤดูกาล ปีหกแปดหกเก้าตุลาหกแปดครับหรือว่าอ่าปลายกันยาหกแปดเปิด นะครับเปิด ทำการแสดงพี่น้องอยากจ้าง นะครับพี่น้องบทัมีมหรสพปีหกแปดหกเก้ารีบจองเลยนะครับวันสำคัญรีบจองไว้เลยพี่น้องที่อ่าบทัมีหมอลำอยากได้หมอลำการันตีว่าหมอลำคณะนี้ใหญ่แน่นอนเครื่องเสียงไวไฟแสงสีเวทีครบเครื่องเรื่องหมอลำ นะครับครบเครื่องเรื่องหมอลำเป็นนักเจ้าวางสั้นมีเงินอยู่ที่ประมาณทั้งซื้อที่เนี่ยร้อยล้าน ครับตัวนี้นะพ่อถามมาเอ้าเฮ็ดอีติลูกเฮ็ดครับ อ่าต้องการอะไรไหม ก็ได้ก็ดีไม่ได้ก็ไม่เป็นไรอะไรประมาณนี้ นะครับและบัดที่นี่ศิลปินกำลังทยอยสมัครเข้าไป หางเครื่องเนี่ยจะเปิดรับช่วงที่ นะครับ <coughs> ปิดฤดูกาลของหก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  หกแปดเนาะ หกเจ็ดหกแปด
โอเคก็แปดครับเปิดรับตอนสิ้นฤดูกาล
ใช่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 สิ้นฤดูกาลหกเจ็ดนะครับพี่น้องเพราะฉะนั้นแหละพี่น้องครับมานี่ปุ๊บ
หกเจ็ด
เขาสิเขาเขาสิเตรียมตัวว่าเตรียมฟอร์มแบบไหนแบบไหนนั่นคือสิบเฮ็ดสุกเอาเผากินพะนะ จะไม่ทำสุกเอาเผากินจะเตรียมตัวฟอร์มที่แบบแบบเอาให้พร้อมเลย แสดงออกไปคือเอาให้อยู่เลย นะครับ เอาให้อยู่เลยครับซื้อคณะบัตรนี้ ครับถ้าไม่มีการเปลี่ยนแปลงตอนนี้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ซื้อคณะเรียบร้อย แต่ว่าเขาต้องไปเคาะกับอ่าปูก่อน นะครับเพราะพี่นอนคิดอยู่สามอาทิตย์กว่าๆจะคิดออกแต่ว่าลูกไส้เนี่ยมากแล้วนะครับพี่บอสจีเทคชอบแล้ว ชอบซื้อที่พ่อตั้งให้ไม่เอาพระตั้งให้ก็ไม่เอา ใครตั้งให้ก็ไม่เอาให้พ่อวีตั้งให้ นะครับ ให้พ่อวีตั้งให้แล้วก็ซีนี่หมอลำคณะนี้เป็นหมอลำ ที่
Check one two
<coughs> อันนี้บอเป็นขี่คุย ว่าลงทุนนี่
สวัสดีครับ
คือลงทุนจริงจริงๆอ่ะ ไม่ได้หวั่นกับเขาว่าชุดแดน จะหมดเท่าไหร่ไม่ได้เกี่ยว นะครับแล้วก็เวทีไฟแสงสีไม่ได้เกี่ยวนักแสดงค่าตัวเท่าไหร่ไม่เกี่ยว นะครับ
ทดสอบ one two test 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 one two
ขอแต่เขาจะ เอาเอาคุณคุณภาพเลย เอาคุณภาพ
two ทดสอบสามสี่ one two two
ดัง มีชื่อเสียงในวงการหมอลำภาคอีสานและ นิสัยดี ประมาณนี้ เออนิสัยดี อ่าเป็นศิลปินที่มีคุณภาพ ว่าจังสัน
two two two
อันนี้นะพี่น้องเด้อผู้ใดจะไปสมัครก็รีบไปสมัครเลยนะครับที่วิทยาลัย ไทยเยอรมันชุมแพจีเทคนะครับรีบไปสมัครได้เลย <coughs> ตอนนี้เพิ่นเปิดรับสมัครเรียบร้อยแล้วว่าต้องแต่ต้องมีคุณภาพนะครับอ่ากะเคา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 ะกันละค่ะคือทำสัญญาเลย เริ่มทำสัญญาเลยนะครับพี่น้องเริ่มทำสัญญาลงตัวไว้เลย แล้วกะชุดเต้น ก็จะเริ่มตัดเมษาใช่ไหมพี่ยู ชุดเต้นก็จะเริ่มตัดเมษาเพราะอะไรว่าคือว่าตัดเริ่มตัดลูกแต่อ่าอ่าอ่าเพิ่นไปดูดวงนั่นน่ะพระอาจารย์บอกว่า อ่าบ่อยากให้ตัดช่วงช่วงนี้แต่ว่าถ้าเป็นอ่า เมษาปลายเมษานี่คือบรรเลงได้เลย จะทำอะไรก็ทำได้เลย อ่าเพิ่นเสือทั้งนี้ เพิ่นเสือทั้งสิ้นสุขสิ้นเสียเพิ่นเสือทั้งอ่าอ่าอ่า ที่เพิ่นเสือถือเพราะฉะนั้นแล้วพี่น้องมีหมอลำอีกคณะหนึ่งคณะนี้ลงทุนหลายมหาศาลดี จนพ่อบอกว่าอุ้ยล่ะบเบิดปานันดอกลูกบเบิดปานันดอกผมเลยบอกสิเลย บูดปานันดอกหละคืออยู่ในความควบคุมของของพ่อวี นะครับทุกสิ่งทุกอย่างแต่คณะสิตั้งอยู่
อันนี้ เงินเงินเงินหัก
คณะสิตั้งอยู่
เงินเบิก
จักบาท
จาก
นับเบิ่งเนี่ย
คณะสิตั้งอยู่นี่คืออยู่ระหว่างชุมแพขอนแก่นนะครับอันนี้แน่นอน จะจะบ่ออกนอกพื้นที่ว่าพ่อบอกแล้วว่าพ่อพี่บอกว่าไม่เอา
เงินเบิก
ไม่เอา ถ้าถ้าอยู่เส้นเข้าไปลึกๆเนี่ยจะไม่เอา
นับ สามแสน
ดุเดือดดุเดือดนะครับสำหรับวงการหมอลำโอ้โห วงใหม่ก็สิตั้งขึ้นมาเอาชัดๆเลยว่าตอนนี้เห็นสิตั้งใหม่นี่ในปีหน้านั่นก็คือของสาวน้อยแล้วก็วงที่พ่อวีกล่าวถึงเว้าฮอดเว้าถึงนี่ล่ะอยู่ขอนแก่น บัดนี้คณะหมอลำก็สิขึ้นมาหลายการแข่งขันก็สิหลายโอ้ยเพราะหยังพี่น้องเพราะว่ากระแสของหมอลำนี่กำลังดีกำลังมาแห้งมาแห้งเลยโอ้ไปใส่คันบ่จ้างหมอลำนี่เชยเชยเดี๋ยวนี้บ่ว่าสิเป็นโรงงานจัดงานปีหมอกปีใหม่หรือว่างานตามรีสอร์ทต่างๆแล้วก็ภาคเหนือภาคกลางหลายๆจังหวัดที่บ่เคยจ้างหมอลำที่หมอลำบ่เคยได้ไปก็ได้ไป ดังนั้นก็เป็นผลดีต่อผู้บริโภคแล้วเนาะพี่น้องเออก็สิได้มีสิทธิ์เลือกว่าวงใดที่เป็นแบบใดมักวงใดสไตล์แบบใดบัดนี้หมอลำแต่ละวงก็สิอยู่ซื่อๆบ่ได้เด้เพราะว่าหยังวงเก่าก็ยังหลายอยู่บัดนี้มีวงใหม่ขึ้นมาอีกการแข่งขันก็สิสูงขึ้น นะครับก็เป็นห่วงนะครับหลายๆวงก็ต้องต่อสู้แล้วก็บอกเลยว่าพอวีว่า วงใหม่สิตั้งใหม่นี่ทุนหนาร้อยล้านร้อยล้านปาติโทปาติโท เอามารอลุ้นว่าปีหน้าหน้าตาสีมาสีออกมาเป็นแบบใดสำหรับวงใหม่ที่พ่อวี นะครับเป็นผู้ร่วมก่อตั้งก็ว่าได้แล้วก็ดูแลตั้งแต่ตั้งชื่อ เฟ้นหาศิลปินนะครับ